ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้านี้หัวข้อก็คือ อย่าสำคัญผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ อย่าสำคัญผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษนะครับวันนี้มี ข้อคิดอะไรในพระธรรมบทนี้แล้วเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราอย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับ อ่านทุกวันคิดใคร่ครวญทุกวันชีวิตเปลี่ยนทุกวัน ชีวิตดีขึ้นทุกวันนะครับทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางเอเมน เราอ่านทุกวันวันละบทไม่นานก็จบเล่มพี่น้องครับอยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกัน มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้อ่านพระคัมภีร์ทั้งหมด66เล่ม จบไปพร้อมๆกันนะครับเรามาอ่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็มี 29 ข้อแต่มี3เรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะมา ดูทั้งหมดนะแต่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งที่ เราเอามาเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตนะครับ ข้อที่1นะครับ ชุมนุมชนทั้งหมดของอิสราเอลเข้ามาในถิ่นทุรกันดารศีล ในเดือนที่1ประชาชนพักอยู่ในคาเดช มิเรียมก็สิ้นชีวิตและฝังไว้ที่นั่น นะครับบทที่20เนี่ยนะครับเป็นบทที่ ห่างจาก บทที่19มาเยอะมากนะครับ คือ ประชาชนมาถึง จุดหนึ่งที่ พวกเขาจะเข้าไปในแผ่นดินคานาอันแต่พวกเขาเข้าไปไม่ได้แล้วก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นนะครับในบทนี้เนี่ยห่างจาก บทก่อนๆนั้น30 กว่าปี นะครับเรื่องราวต่างๆผ่านมา เยอะมากนะครับ ในเดือนที่1เหตุการณ์ในบทนี้เนี่ยเริ่มต้นในปีที่40นะหลังจากที่ ชนชาติอิสราเอลเนี่ยอพยพออกจากอียิปต์ประชาชน พี่น้อง มันจะมี การเสียชีวิตเกิดขึ้นก็คือมิเรียมเสียชีวิตแล้วก็อาโรนก็เสียชีวิตแล้วก็ในบทที่33เนี่ยในขณะที่อาโรนเสียชีวิตเนี่ยจะมีบันทึกตรงนี้มันไม่ได้บอกว่า40ปี แต่ว่าในบทที่33ข้อที่38เนี่ยจะบอกว่าตอนที่อาโรนเสียชีวิตเนี่ยอาโรน บันทึกว่า ออกจากอียิปต์เนี่ย40ปีนะครับฉะนั้นในบทนี้ก็บันทึกว่าอาโรนเสียชีวิตด้วย ก็จะรู้คือทำให้เรารู้ว่าบทนี้เป็นบทที่มีเรื่องราว เกิดขึ้นตอนที่ผ่านมา30 กว่าปีแล้วนะครับ40ปีแล้วนะครับ ประชาชนได้เดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเป็นเวลา39ปีนะพี่น้องครับเรานึกภาพเนาะคนรุ่นแรกที่ คนรุ่นแรกที่เป็นผู้ที่มีอายุมากแล้วนะครับตอนนั้นที่เขาส่งผู้สอดแนมไป12คนนะ10คนที่บอกว่าเข้าไปไม่ได้คนเหล่านั้นเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปหมดแล้วนะครับคนรุ่นแรกส่วนใหญ่เสียชีวิตไปโดย ไม่ได้รับพระสัญญาเนื่องจาก การไม่เชื่อฟังของพวกเขานะครับ ในไม่ช้าลูกหลานของพวกเขาก็ คือจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในสู่เราจะเข้าไปแผ่นดินพระสัญญานะครับ30 กว่าปีผ่านไป จากวันนั้นนะครับ พระคำของพระเจ้า ให้เราได้เห็น ว่าพวกเขา เดินวนเวียนอยู่แบบนั้นอย่างไร้จุดหมายนะครับ เราจะมาอ่านกันต่อเนาะ ข้อที่2นะครับครั้งนั้นชุมนุมชนไม่มีน้ำ โดนวนเวียนเนี่ยโอ้ก็น่าจะเจอปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเยอะมากนะครับ เขาประชุมกันว่าโมเสสและอาโรนประชาชนตัดพ้อต่อว่าโมเสส ว่า เมื่อพี่น้องของเราตายต่อพระพักตร์พระเจ้านั้นเราตายเสียด้วยก็ดีนะการเดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยเป็นเวลาหลายสิบปีแต่พวกเขาก็เห็นว่าโอ้เราน่าจะตายดีกว่านั้นไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าลำบากเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับข้อที่4นะท่านพาชุมนุมชนของพระเจ้ามาในถิ่นทุรกันดารนี้ให้ตายเสียที่นี่ตั้งตัวขออภัยทั้งตัวเราและสัตว์ของเราทำไมและทำไมท่านจึงให้เราออกจากอียิปต์นำเรามายังที่เลวทรามนี้เป็นที่ซึ่งไม่มีพืชไม่มีมะเดื่อองุ่นหรือทับทิมและไม่มีน้ำดื่มพี่น้องครับ หลังจากที่วนเวียนอยู่นะ30 กว่าปีชาวอิสราเอลลืมไปแล้วว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นผลมาจาก ความบาปหรือการไม่เชื่อฟังของบรรพบุรุษของเขาหรือพ่อแม่ของพวกเขา และตัวพวกเขาเองด้วยนะครับ ก็เริ่มที่จะบ่นนะเริ่มที่จะ ไม่มีความสุขนะพวกเขาไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้สร้างปัญหาหรือต้นเหตุของปัญหาเอง แล้วก็โทษว่าโมเสสนะโทษว่าอาโรนนะครับบ่อยครั้ง พี่น้องครับความเดือดร้อนของเรานะครับที่เกิดขึ้นปัญหาของเราเนี่ยก็เป็นเพราะการไม่เชื่อฟังของเราเองเป็นก็เราขาดความเชื่อด้วยตัวของเราเอง เราไม่อาจที่จะโทษพระเจ้าได้เมื่อเราเผชิญกับผลของบาปที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่เผชิญหน้ากับความจริงนี้เราก็จะไม่มีสันติสุขแล้วก็เราก็จะไม่ต่างจากชนชาติอิสราเอลแล้วก็วนเวียนอยู่ใน วังวนเดิมๆนะครับในกับปัญหาเดิมๆแล้วก็บ่นต่อว่าคนนู้นคนนี้ยกเว้นตัวของเราเองขอพระเจ้านำนะครับที่เราจะไม่เป็นแบบนั้นข้อที่6นะครับแล้วโมเสสและอาโรนออกจากที่ประชุมไปที่ประตูเต็นท์นัดพบและซบหน้าลงและพระสิริของพระเจ้าก็ปรากฏแก่เขาทุกครั้งที่โมเสส ทุกครั้งที่ประชาชนต่อว่าโมเสสและโมเสสเจอปัญหาโมเสสก็จะมาที่เต็นท์นัดพบแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าก็ปรากฏกับเขานะ ข้อที่7พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงเอาไม้เท้าและเรียกประชุม ชุมนุมชนทั้งเจ้าและอาโรนพี่ชายของเจ้าและ บอกหินต่อหน้าประชาชนให้หินหลั่งน้ำดังนั้นเจ้าจะเอาน้ำออกจากหินให้เขาดังนั้นแหละเจ้าจะให้น้ำแก่ชุมนุมชนและสัตว์ดื่ม พี่น้องครับ พระเจ้า ปรากฏกับโมเสสแล้วก็บอกกับโมเสสว่าเอาไม้เท้าไปแล้วก็ไปบอกกับ ก้อนหินเนี่ย แล้วก้อนหินก็จะ มีน้ำไหลออกมานะ พูดกับก้อนหินดีๆ นะโมเสสแล้วก็อาโรนก็ได้รับคำสั่งให้ไปพูดกับศิลาครับ ใน ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ไปตีศิลานะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะใน อพยพบทที่17ข้อที่ 1-7 เนี่ยนะครับก็เจอปัญหาไม่มีน้ำเหมือนกัน แต่ในเวลานั้นเนี่ยโมเสสก็ตีหิน ตีศิลาน้ำก็ไหลออกมาจากศิลาก็คือเป็น เมื่อสมัย บรรพบุรุษหรือพ่อแม่ของพวกเขานะ ที่บทว่าเรื่องน้ำในปัจจุบันเนี่ยครับ พี่น้องครับเราดูว่าโมเสสทำอย่างไรนะครับข้อที่9โมเสสก็นำไม้เท้าไปจากหน้าพระพักตร์พระเจ้าดังที่พระองค์ทรงบัญชาโมเสสกับอาโรนก็เรียกประชุม ชุมชน เรียกชุมนุมชนให้ไปพร้อมกันที่หิน ไปที่ศิลาไปที่ก้อนหินเลยโมเสสกล่าวแก่พวกเขาว่า อารมณ์ของโมเสสก็น่าจะ ไม่โอเคไม่พอใจนะเดือดดาลพอสมควรเจ้าผู้กบฏนะจงฟังนะก็พูดกับประชาชนคนอิสราเอลณบัดนี้เราจะให้น้ำเราจะ ให้ณบัดนี้จะให้เราเอาน้ำออกจากหินนี้ให้พวกเจ้าดื่มหรือ นะพี่น้องครับ โมเสสพูดอย่างนี้เลยนะตอนนี้ นะจะให้เราเอาน้ำ ออกจากหินให้เจ้าดื่มหรือให้พวกคนดื่มหรือนะพวกเขา บ่นเรื่องว่าไม่มีน้ำนะครับและโมเสสก็ยกมือขึ้นตีหินทั้ง นั้นสองครั้งด้วยไม้เท้าและน้ำก็ไหลพล่านออกมามากมายชุมนุมชนและสัตว์ของเขาก็ได้ดื่มน้ำโมเสสไม่ได้พูดกับก้อนหินแต่ตีก้อนหินนั้นสองครั้งพี่น้องครับด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็ไม่พอใจ แล้วน้ำก็ไหลออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ข้อที่12พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าเพราะเจ้าไม่ได้เชื่อเราจึงไม่ได้ถวายความศักดิ์สิทธิ์แก่เราต่อหน้าคนอิสราเอลเพราะฉะนั้นเจ้าจึงจะไม่ได้นำคนที่ประชุมนี้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งเราได้ให้แก่เขา น้ำนั้นคือน้ำเมริบาเพราะว่าคนอิสราเอลได้ต่อว่าพระเจ้าและพระองค์ทรงสำแดงความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางเขา นะครับ สิ่งที่พระเจ้า ตรัสกับโมเสสแล้วก็อาโรนก็คือ เจ้าทั้งสองไม่ได้เชื่อฟังเรา ไม่ได้ทำตามบอกให้ไปพูดกับหินดีๆแล้วหินน้ำก็จะไหลออกมาแต่ทำไมต้องใช้อารมณ์โกรธแล้วก็ไม่พอใจ แล้วก็ตีหินแล้วก็คำพูดของโมเสสเนี่ยเป็นเหมือนว่าตัวเขาเองเป็นผู้วิเศษ เขาเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งแล้วที่พระเจ้าให้ น้ำเนี่ยออกจากหิน และประสบการณ์ครั้งนั้นอาจจะทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจว่า เขา ทำในสิ่งที่ พระเจ้าสั่งให้ทำแล้วมันจะเป็นไปอย่างนั้นพี่น้องครับ แล้วก็พูดเหมือนกับว่า เขาเองเป็นผู้ที่จะทำให้น้ำเนี่ยออกจากหิน แท้จริงแล้วไม่ใช่โมเสสที่ทำให้น้ำออกจากหิน แล้วเมื่อเป็นแบบนี้พระเจ้าบอกกับโมเสสว่า เราจะ ไม่ให้โมเสสนะพระองค์ไม่ให้โมเสสอาโรนเนี่ยเข้าไปในแผ่นดินคานาอันไม่ได้นำ พวกประชาชนอิสราเอลเนี่ยเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน พระองค์จะไม่ให้เข้าไปโมเสสและผู้นำโมเสสเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณของประชากรของพระเจ้าผู้ที่พระเจ้าประทานบัญญัติผ่านเขา นะครับแต่ว่าความรับผิดชอบของเขาในการเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า เนื่องด้วยตำแหน่งและอิทธิพลที่สำคัญ ของเขา การเชื่อฟัง สำคัญยิ่งกว่า ตำแหน่งและอิทธิพล ที่เขามี ตำแหน่งและอิทธิพลของเขาไม่สำคัญกว่าการเชื่อฟังทำตามพระเจ้า ทุกข้อทุกประการ บาปของโมเสสมีอยู่สองประการที่เราเห็นก็คือว่าเขา พูดโดยไม่ยั้งคิดราวกับว่าพระเกียรติสิริและฤทธิอำนาจของพระเจ้าอยู่ในตนเอง เหมือนกับว่าเขามีฤทธิอำนาจแล้วก็เขาจะใช้อำนาจสิทธิอำนาจหรือฤทธิเดชของพระเจ้า ได้ตามอำเภอใจนะจะทำนู้นจะทำนี้ได้ตามอำเภอใจเขาพูดราวกับว่าเขาเป็นแบบนั้นพี่น้องครับเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้วิเศษจะทำอะไรก็ทำได้เพราะพระเจ้าอยู่ด้วยนะพระองค์อยู่เบื้องหลัง แต่แท้จริงๆแล้วพระเจ้าจะให้เป็นไปอย่างไรก็อยู่ที่พระองค์ไม่ใช่ดูที่โมเสสนะครับประการที่สองที่เป็นความบาปของโมเสสก็คือเขายังแสดงออกอย่างไม่ยั้งคิดโดยการตีศิลาสองครั้ง นั่นคือ การใช้อารมณ์ ใช้ ความ ด้วยความโมโหของเขานะก็ทำลงไปแทนที่จะพูด กับศิลา พูดดีๆ น้ำจงออกมาจากก้อนหินน้ำก็ออกมาแล้วนะครับไม่ต้องใช้อารมณ์นะครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ โดยคำพูดและก็การกระทำที่ไม่ยั้งคิดของโมเสสได้แสดงให้เราเห็นได้ว่า เขาไม่ได้ไว้วางใจในพระเจ้า แต่ด้วยเหตุนี้ จึงกบฏต่อพระบัญชาของพระเจ้า ในช่วงเวลาวิกฤตนั้น เดินทาง อพยพ ยาวนานหลายสิบปี ในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงที่ทำให้เกิดวิกฤตโมเสสก็ขาดความเชื่อแล้วก็การเชื่อฟัง อารมณ์ความรู้สึกชั่ววูบทำให้เขา ทำในสิ่งที่ผิดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าซึ่งเป็นการตอบสนองที่ ไม่ถูกต้องต่อพระชนะของพระเจ้าต่อพระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นการเชื่อฟัง ที่ เชื่อฟังอย่าง ยอมจำนนไม่มีเงื่อนไขเชื่อฟังทำตามเป๊ะๆเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ขอพระเจ้านำเรานะนอกจากนี้แล้วโมเสสยังล้มเหลวในการปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างผู้บริสุทธิ์แล้วก็ ผู้ที่คู่ควรที่จะทำโดยเขาเลือกที่จะไม่ยำเกรง แล้วก็ไม่เชื่อฟัง เพราะพระคัมภีร์ นะ ที่เราอ่านนะครับพระเจ้าทรงตักเตือนพวกเรานะครับ ผู้รับใช้พระเจ้าทุกคน ผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐ ผู้ที่ สอนผู้ที่นำผู้ที่เชื่อในพระเยซูทุกคน ว่าให้รู้ว่าตำแหน่งหรืออิทธิพลของเราหรือสิ่งที่พระเจ้าใช้เราให้เราทำเนี่ยนะความรับผิดชอบ ของเราในการที่จะเชื่อฟังพระชนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ตำแหน่งศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าศาสนาจารย์หรือตำแหน่งประธานอะไรต่างๆไม่ได้สำคัญไปกว่าการเชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้ากำลังเตือนเราว่าอย่าสำคัญผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ จะใช้อำนาจตำแหน่งหรือ สิทธิอำนาจต่างๆอย่างที่ต้องการจะสั่งก็สั่งได้ จะทำนู้นจะทำนี้พี่น้องครับหลายครั้งเนี่ยผู้เชื่อหรือ ผู้ที่อยู่ใน การดูแลหรือ อยู่ในองค์กร หลายครั้งก็ต้องการที่จะให้โอ้ทำไมผู้นำศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าทำไมไม่ใช้สิทธิอำนาจนะจัดการไปเลยนะตัดเด็ดขาดไปเลยพี่น้องครับ ศิษยาภิบาลไม่ได้เป็นผู้วิเศษผู้รับใช้พระเจ้าก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่สุดผู้ที่ยิ่งใหญ่สุดที่เราควรยำเกรงก็คือพระเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นเราจะต้องเชื่อฟังแล้วก็ยำเกรงพระองค์ นี่คือความรับผิดชอบของเราการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง เช่นเดียวกับที่โมเสสทำให้ตัวเองขาดคุณสมบัติในการนำประชาชนเข้า ในแผ่นดินคานาอันผู้รับใช้ในทุกวันนี้ก็สามารถที่จะขาดคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำในบางด้านอย่างถาวรตลอดไปได้เนื่องด้วยความไม่สัตย์ซื่อต่อพระ บัญชาของพระเจ้า นะครับ นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าบอกกับผมแล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่เราได้รับ ข้อคิดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาอ่านกันต่อนะใน อีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่เกิดขึ้นในพระธรรมบทนี้นะครับ ใน ข้อที่14ถึง21เราจะอ่านด้วยกันนะเอโดมปฏิเสธมิให้อิสราเอลเนี่ยผ่านโมเสสได้ส่งผู้สื่อสารจากคาเดชเนี่ยไปถึงกษัตริย์แห่งเอโดมว่าพี่น้องซึ่งเป็นคนอิสราเอล กล่าวดังนี้ว่าท่านก็ทราบถึงบรรดาความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นแก่เราแล้วว่าบรรพบุรุษของเราลงไปยังอียิปต์และเราอยู่ในอียิปต์ช้านานและชาวอียิปต์ก็ได้ ชาวอียิปต์ได้ข่มเหงเราและบรรพบุรุษของเราพี่น้องครับเอโดมแล้วก็อิสราเอลเป็นพี่น้องกันนะเอโดมก็มาจากพี่ชายก็คือเอซาว นะเป็นต้นตระกูลนะครับ อิสราเอลก็มาจากยาโคบซึ่งเป็นผู้น้องนะครับแล้วก็ในเวลานี้พวกเขาจะเดินทางไปที่แผ่นดินคานาอันแล้วก็ขอผ่าน นะแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ พระธรรมของพระเจ้านะโมเสสก็ได้เล่าเหตุผลที่จะขอผ่านดินแดนของเขานะครับข้อที่16และเมื่อเราร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงสดับฟังสดับเสียงของเราและได้ส่งทูตสวรรค์องค์หนึ่งนำเราออกจากอียิปต์และเรามาอยู่ในคาเดชเป็นเมืองที่อยู่ชิดพรมแดนของท่านขอให้เรา ยกผ่านเขตแดนของท่าน เราจะไม่ผ่านไร่นาหรือสวนองุ่นของท่านเราจะไม่ดื่มน้ำจากบ่อเราจะเดินไปตามทางหลวงเราจะไม่หันไปทางขวาหรือไปทางขวามือหรือทางซ้ายมือจนกว่าเราจะผ่านพ้นแดน เขตแดนของท่าน แต่เอโดมกล่าวว่า แต่เอโดมกล่าวแก่ท่านว่าท่านจะยกผ่านไปไม่ได้ เกลือกว่าเราจะยกออกมาสู้ท่านด้วยดาบและคนอิสราเอลพูดกับกษัตริย์แห่งเอโดมว่า เราจะขึ้นไปตามทางหลวงถ้าเรา คนอิสราเอลพูดกับกษัตริย์เอโดมว่าเราจะขึ้นไปตามทางหลวงถ้าเราดื่มน้ำของท่านไม่ว่าตัวเราหรือสัตว์เราจะชำระ เงินให้ ขอให้เราเดินผ่านไป เราไม่ต้องการอะไรอีก แต่ท่าน ตอบว่าเจ้าจะยกผ่านไม่ได้แล้วเอโดมก็ยกพล เป็นอันมากมาต่อสู้เขาทั้งหลายด้วยกำลังเข้มแข็งเช่นนี้แหละเอโดมปฏิเสธไม่ให้อิสราเอล ยกผ่านดินแดน ของท่าน ดังนั้นอิสราเอลจึงหันไปจากท่านครับ แล้วก็อ้อมไปทางหนึ่ง พี่น้องครับ โมเสสพยายามที่จะต่อรองพูดกับกษัตริย์เอโดมด้วยเหตุผลแต่เมื่อไม่ได้ผลก็มีทางเลือก2ประการก็คือสร้างความขัดแย้งหรือหลีกเลี่ยง โมเสสรู้ว่าในอนาคตพวกเขาจะมีอุปสรรคอีกมากมาย แล้วก็ไม่ควรสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นอีกโดยไม่จำเป็น พี่น้องครับบางครั้งความขัดแย้งที่ เกิดขึ้นนะเป็นสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ บางครั้งก็ไม่คุ้มกับผลที่ตามมาการต่อสู้กันซึ่งหน้าอาจดูยิ่งใหญ่กล้าหาญแล้วก็ถูกต้องแต่ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดเสมอไป เราควรดูแบบอย่างของโมเสสแล้วก็หาทางแก้ปัญหาด้วยการ ด้วยวิธีอื่นที่ ถึงแม้ว่าจะลำบากแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ดีกว่าครับ ข้อที่ 22 ถึง 29 นะครับอาโรนนะบรณะ บนภูเขาโฮนะเรามาอ่านด้วยกันนะครับและชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเดินทางจากคาเดชมาถึงภูเขาโฮ ที่ภูเขาโฮนี้พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนริมเขตแดนแผ่นดินเอโดม ว่าอาโรนจะต้องถูกรวบไปอยู่กับพวก ของเขา เพราะเขาจะไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งเรายกให้แก่อิสราเอลเพราะเจ้าทั้งสองกบฏต่อคำสั่งของเราที่น้ำเมริบา จงนำอาโรนและเอลีอาซาบุตรของเขา นำเขาขึ้นมาบนภูเขาโฮ จงถอดเสื้อของอาโรนสวมให้แก่เอลีอาซาบุตรของเขาและอาโรนจะถูกรวบไปอยู่กับ พวกของเขาเขาจะตายที่นั่นโมเสสก็กระทำตามที่พระเจ้าทรงบัญชาและท่านขึ้นไปบนภูเขาโฮต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดและโมเสสถอดเสื้อผ้าของอาโรนและสวมให้แก่เอลีอาซาบุตรของเขาและอาโรนก็สิ้นชีวิตอยู่ที่ยอดภูเขานั้นแล้วโมเสสและเอลีอาซาก็ลงมาจากภูเขา เมื่อประชาชนเห็นว่าอาโรนสิ้นชีวิตแล้วประชาชนอิสราเอลทั้งหมดก็ร้องไห้ไว้ทุกข์ให้อาโรนอยู่30วัน นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของบทที่20นะครับที่ทำให้เราได้เห็นว่า เป็นบทที่ ทำให้เราได้ข้อคิดหลายประการนะครับแต่สำคัญใหญ่ๆก็คือเราจะ ไม่ให้ ความคิดของเราเนี่ยสำคัญผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ จะไม่สำคัญผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษได้อย่างไร เราจะไม่หลงตัวลืมตัว นะครับ เมื่อเรารับใช้พระเจ้าหรือเมื่อเราทำภารกิจต่างๆพี่น้องครับเมื่อเราทำงานของพระองค์เราจะมีประสบการณ์กับพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราที่พระองค์ขับเคลื่อนที่พระองค์ทรงตอบที่พระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงให้กับเราเยอะแยะมากมายเลย แต่เราจะไม่สำคัญผิดคิดว่าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานเป็นผู้ที่วิเศษเราเท่านั้นเป็นผู้ที่ได้ประสบการณ์แบบนี้คนอื่นไม่มีเราจะไม่ให้อย่าง สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างไรพี่น้องครับสำคัญที่สุดเลย สำหรับตัวผมเรา ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะนำพาแล้วก็ให้ เราไม่ลืมตัว เรา มีสติแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับ งานที่พระเจ้าให้กับเรา ยัง อยู่กับ ตัวของเราที่มีข้อจำกัดที่พึ่งพระเจ้าเท่านั้นที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆพระองค์ทรงสามารถใช้ทุกคน พระองค์ทรงสามารถที่จะเปิดเผยสำแดงให้กับ ทุกคนได้ที่พระเจ้าเรียกพระเจ้าเลือกให้เราทำบางสิ่งบางอย่างบางประการเป็นพิเศษเพราะพระองค์ทรง ประสงค์ที่จะใช้เราและให้เราทำงานนั้นอย่างสัตย์ซื่อแล้วก็เชื่อฟังพระองค์ ไม่ใช่ให้เราสำคัญผิดคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าคนอื่น ตัวเองสำคัญกว่า คนรอบข้าง ขอพระเจ้านำเรานะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราพี่น้องครับมี ผู้ที่ ต้องเผชิญกับการทดลองการต่อสู้เนี่ยเยอะครับเมื่อถึงมาถึงระดับหนึ่ง จะเจอกับ ด่านนี้ ด่านหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตในการรับใช้พระเจ้า แล้วจะเชื่อฟังทำตามพระเจ้าอย่างถูกต้องอยู่เสมอได้อย่างไร พี่น้องครับ อ่านพระคำของพระองค์ทุกวันพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันแล้วก็เชื่อฟังทุกวัน แม้แต่เราจะไม่ลืมตัวหรือจะไม่ ปล่อยให้ ความมุมมองความคิดของเราเนี่ยหลงประเด็นไปแม้แต่ วินาทีเดียว พึ่งพระเจ้าทุกวัน ทุก นาทีทุกชั่วโมง ของแต่ละวันให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำ ให้อยู่ในการทรงสถิตของเจ้าแล้วก็ที่จะไม่ให้ สถานการณ์คนรอบข้างหรือ คำพูดต่างๆที่ยกย่องหรือสรรเสริญหรือชื่นชมเราเป็นเหตุทำให้เราหลงทิศหลงทางไป จะไม่ให้ประสบการณ์ที่ พระเจ้า ทำ เมื่อเรารับใช้พระองค์ ทำให้เราไขว้เขวแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้โดยพึ่งพระองค์พระองค์เป็นผู้เดียวที่ สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญแล้วก็พระองค์เป็นผู้เดียวที่ เป็นผู้กระทำไม่ใช่เรา พี่น้องครับพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำจะหนุนใจแล้วก็อาจจะหนุนใจกันและกันและ อาจจะหนุนใจกันและกันให้ถ่อม ลงเชื่อฟังทำตามพระเจ้า ได้อย่างไรพี่น้องครับเราต้อง เป็นผู้ที่ เชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ชีวิตที่เป็นพยานชีวิตที่ทำให้คนรอบข้าง ประจักษ์เห็นจริงว่าเราเป็นผู้ที่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้ายำเกรงพระเจ้าแล้วก็ให้พระองค์เป็นหนึ่ง จะทำให้คนรอบข้าง ได้เห็นชีวิตของเราที่เป็นแบบอย่างแล้วก็ได้ยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังทำตามพระเจ้าเหมือนอย่างที่พวกเราทำ เอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตและพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราได้เห็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการรับใช้พระเจ้าของโมเสสพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่ เราจะ ไม่ หลุดกรอบการควบคุมของพระเจ้าแล้วก็ไปอยู่ใน อารมณ์ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์จนหลงลืมตัวพระองค์เจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเรา รับใช้พระองค์ ทำตามคำสั่งของพระองค์ อย่างมีสติและเชื่อฟังทุกคำสั่ง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะปกป้องเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนสติเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้า ให้เราทำตาม อย่าง ถูกต้อง ขอให้เรา มีความฉลาดทางอารมณ์ขอให้เรามี ความมั่นคงทางอารมณ์ เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นเราไม่ต้องการให้ชีวิตของตัวเองนั้น สำคัญผิด คิดว่าเป็นผู้วิเศษ พระองค์เท่านั้นเป็นผู้มหัศจรรย์ พระองค์เท่านั้นเป็น ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขอพระองค์ทรงเมตตา เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป